เอิญแวะเข้ามาบ้านม่วงหน่อยนะครับบ้านม่วงนี่ผมชอบมากวิวงามๆครับเคยมากับเบาเสียงนะครับ ทางโซนนี้เขาจะพูดแบบ ไตดำนะฮะ จริงๆแล้วโอ้นับตั้งแต่บริคัน เวียงคำ เอ้เวียงทองนะครับพูดผิด ท่าโทมไซสมบูรณ์บริคำไซเนี่ยครับเป็นไตดำไตแดงนั่นแหละครับไทยเมยทางนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ผลพวงจากสงครามเนาะคนก็ อพยพแตกกระจัดกระจายกันไปนะครับ ก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่มันไม่มีสงครามประมาณอย่างนั้นนะครับ มาอยู่เมืองคำก่อนนะครับ ปรากฏว่าเมืองคำก็หนีไม่พ้นก็หนีลงไปอยู่ท่าโทม บริคำไซนะครับ เอ๊ะบ้านม่วงนี่มันเป็นเหมือนลาดยางนะปูยางบรรยากาศดีดีครับ นาข้าวก็อุดมสมบูรณ์นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำนาแซงได้ไหมน่าจะได้นะ เนี่ย ก็บ้านเรือนยังแบบดั้งเดิมอยู่มากนะครับแต่ก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับนะ เราจะเห็นนะครับเข้ามาในนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับนี่ก็ใหม่ครับ อ่ะแล้วก็ทรงโมเดิร์นนะครับ แล้วก็เฮือนใหม่หลังนั้นนะครับ เพิ่งสร้างนะครับตอนผมมายังไม่ยังไม่มีนะครับ เอ้า ตากกันเลยนี่ โอ้เขาตากอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวหรืออะไรเดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้เพิ่นตากเขาห้างเนี่ยเนี่ยไอ้เพิ่นตากเขาห้าง นึกว่าเอาก็เท่าตากฝนซะดอกว่าโอ้ เขาห้างอ๋อมันเฮ็ดเฮ็ดแนวเดินนี่
หนึ่ง
นึ่งละมามามาตากนี่บ่
เออ
โอ้เราก็เราก็ไป ไป
สี่
สีเนาะ
ตาแห้งแล้วก็สีแล้วแหละ
แม่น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 มันสิ มันจะได้คุณค่าทางทางเงินนั่นหลายก่อนเนาะ
เออ เห็ดทรงมัน
โอ้ได้เฮือนเยอะเลยมาเจอแล้วนี่ยังบ่เห็นเฮือนหลังนี้นะ
แม่นนะ
หากระสร้างแม่นบ่
แม่น
นั่นน่ะ
เว้ยผมนะ อืม
ข่อยเคยเข้ามาเทื่อนึงแนวน้องทรายเบาเสียงซัมเตอร์น่ะ นี่เฮือนเจ้ายังบ่มีเลย มาเจอนี่แล้วโอ้ เฮือนงามแล้วเนาะ <laughs> อ้ายเพิ่นว่าเอ็ดเทื่อละสองร้อยปลายกิโลเพิ่นว่า ขายโลสามสิบพันโอ้ โลละสี่สิบห้าบาทเลยนะครับ แพงเติบอยู่นะข้าวหาง นิยมกันนะครับ แถวบ้านผมก็ทำบ้างมีอยู่ที่สกลนครก็มีนะครับ นี่เพื่อนทำเป็นจริงเป็นจังเลยนะข้าวหางนี่ทำขายกันเลยนะครับ ตาก บรรยากาศบ้านม่วงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับบ้านม่วงนี้แล้วก็มีทางลาดยางวิวก็งามๆในเพื่อนไป ไปฮับลูกแล้วนะ ดูนะครับบรรยากาศทุ่งนานะฮะ ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ทำนาได้ข้าวเยอะอยู่แล้วนะครับทำนาปีแล้วก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายประมาณอย่างนั้นนะครับแล้วก็ บนภูก็ น่าจะทำปลูกพืชไร่นะครับ บ้านสามนะครับบ้านสามเมืองคำ แขวงเชียงขวางนะ บังเอิญแบตหมดก็เลยแวบร้านค้าแล้วก็ เลี้ยงขนมเด็กหน่อย เงินงามๆเยอะเหมือนกันนะครับบ้านสามเนี่ย สอบถามได้ความว่าขายข้าวนะครับได้เงินจากการขายข้าวนะครับ ได้ข้าวเยอะไงขายข้าวนะครับ เงินหลังงามๆเลย เลยจะขายข้าวนะครับ บ่าวน้อย ไปแล้วเมื่อแล้วครับ นะฮะเงินหลังงามๆบ๊ายบาย สองสาว บรรยากาศดีดีครับบ้านนี้บ้านสามบ้านม่วงบ้านสามนะครับเมืองคำเดี๋ยวว่างๆจะแวะมาถ่ายคลิปนะครับ ทุ่งนางามนาดี บอกเลยนะครับ ทำนาขายข้าวก็มีเงินสร้างเฮือนหลังงามๆนะลองคิดดูเลยบ้านอีกบ้านหนึ่งบ้านเวียงคำก็เหมือนกันนะครับ บ้านม่วงก็เหมือนกัน ก็ทำข้าวห่างเลยนะครับ มีแม่น้ำ ไหลผ่านอยู่สองสายนั่นนะครับน้ำมัดกับน้ำอะไรอีกบ้านน้ำหนึ่งนะครับ น้ำข้างหน้านี่ นี่นะ โอ้บรรยากาศดีจริงๆเลยบ้านนี้นะหมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้นะครับบ้านม่วงกับบ้านสามเนี่ยนะครับ เขาจะเก็บไข่ด้วยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวขากลับนี่ขากลับมาจากซำเหนือเดี๋ยว จะแวะอีกนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เห็นนะฮะเป็นหมู่บ้านไทยดำนะครับบ้านม่วงบ้านสามนี่นะฮะ แล้วก็บ้านเวียงคำนะครับทางโซนนี้นะครับ น่าอยู่มากๆเลยบอกเลยนะครับ นี่เฮือนหลังนี้ก็ทำใหม่นะครับ แวลินกับเพิ่นกำลังทำข้าวหาก แล้วก็มีโรงสีน้อยด้วย ข้าวหาก ตากข้าว โอ้กำลังนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ดีกว่านะครับกำลังนึ่งข้าวหากนึ่งนึ่งนะครับนึ่งแล้วเอามาตากนะครับทำ ข้าวแล้วผมมาเฮือนหลังไหนเนี่ยเฮือนหลังนี้หรือเปล่าเบาเสียง เราจะเห็นเฮือนใหม่ๆอยู่หลายหลังนะครับ ใครอยากศึกษาบ้านไตดำนะครับก็มาบ้านนี้นะครับบ้านม่วงเนี่ย บ้านม่วงบ้านสามเนี่ยนะครับยังสำเนียงไตลำเนี่ย ไตลำแต้เลยนะ เป็นบ้านผู้ไตนะครับ คือไม่มีวัดนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากๆเลย ก็ดูเลยครับนาข้าวมันได้ข้าวเยอะครับ ก็ไม่แปลกเลยขายข้าวได้เงินนะครับได้เงินสร้างเงินหลังงามๆนะครับ พื้นที่ที่เขาปลูก สาลีมากๆจะไปทางโน้นนะครับไปทางไปทางเส้นไปทางหนองแฮดนะครับ โอ้เด็กเด็กน้อยบ้านนี้หน้าตาละมุนละไมเลยหน้าตาดีนะครับหน้าตาน่ารักนะครับ สาวไทยดำสาวไทยดำ นะครับ ก็กำลังปลูกเฮือนใหม่ แต่ไม่ใช่ว่าหลังใหญ่โตโอฬารอะไรนะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละครับ นี่นะครับสภาพบ้านเรือนเขตเมืองคำนะครับ อู่ข้าวอู่น้ำของแขวงเชียงขวางนะครับ ลองคิดดูนะฮะว่า ขายข้าวก็ยังได้สร้างเฮือนหลังงามๆนะฮะ เพราะนาข้าวมันดีไงครับ แล้วยังมีพวกพืชไร่ด้วยนะครับ พวกบักสาลี แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับ มันต้นก็มี ยางพาราก็เริ่มจะเริ่มปลูกกันแล้วนะ เพราะว่า ผมเห็นนะ ผมเห็นเขาขายอยู่นะครับขายเบี้ย เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้มันไม่หนาวมากนะครับ มันมัน จึงเหมาะสมในการปลูกยางพารานะครับ เมืองคำนะ โอ้แล้วถ้ายางพาราระบาดนี่ก็ ไม่อยากนึกเลยนะครับ อันนี้บ้านนาทอง บ่อน้ำอุ่นนะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปสักทีหนึ่งนะครับ นาทองนี่ก็รู้สึกเหมือนจะเป็นไทยดำเหมือนกันนะครับไทยดำเยอะนะครับเมืองคำเนี่ยนะครับ อันนี้สายน้ำมัดนะครับ ป้าจะมากินข้าวร้านนี้เนี่ยไม่รู้ว่าน่ากินหรือเปล่านะหมุนอกโลกเลยนะฮะมัน ฝุ่นเยอะนะครับ สายน้ำมัดนี่ใสสะอาดเพราะว่า มันเป็นน้ำที่ไหลมาจากใต้ภูเขานะครับดังนั้นก็จะมีไข่เกิดขึ้นนะครับเขาก็จะมาเก็บไข่นะครับสายน้ำมัดเนี่ยนะครับ คือจริงๆอ่าร้านอาหารสายน้ำมัดนี่นี่คือแบบว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะตรงนี้ดูนะครับอยู่ริมน้ำนะนะเขาก็ทำดีนะครับ แล้วก็ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มากินกันนะครับบรรยากาศดีนะครับ สายน้ำมัดนะแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือมันจะแบบติดถนนแล้วมันจะเป็นขี้ฝุ่นนะครับแต่ผมก็มากินบ่อยนะครับร้านนี้ นะ บ้านจอมทองนะครับ เป็นที่ตั้งของเมืองเอ่อเมืองคำนะครับ เมืองคำนี่สมเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของ แขวงเชียงขวางเลยนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ดินดีน้ำดี ครับ อากาศเหมาะสมอะไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปนะครับโอ้นี่ทำอะไรเนี่ย อ๋อ หงหมอนะครับบ้าตึกใหญ่เลย ก็ถนนก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้สปป.ลาวก็เหลือแต่ถนนนั่นแหละครับอย่างอื่นก็ โอเคแล้วล่ะครับ ต้องรอเวลานะครับ ก็ให้กำลังใจกันนะเพราะว่างบประมาณในการทำถนนถนนนี่โอ้ เราเรื่องอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขต ภูดอยเนาะ จากที่ผมถ่ายคลิปมาก็แสดงให้เห็นถึงว่า ทางโซนลาวเหนือนี่คนมีความสามารถในการหาเงินเยอะนะครับ ดูจากสภาพบ้านเรือนนะ ขนาดหมู่บ้านชนบทยังโอ้เรือนหลังงามๆเยอะเลยนะครับ นี่ในเขตเมืองคำนะครับในตัวเมืองนะครับนี่กำลังสร้างใหม่ มาเมืองคำนี้ ทำให้ผมนึกถึงน้องมะลินะครับ คลิปในตำนานเลยแหละครับเป็นคลิปหนึ่งเลยแหละครับที่แบบทำให้น้องมะลินี่ดังข้ามคืนเลย ขายเฝอเลยครับน่ารักมากเลยนะ แต่เธอไปเรียนนะครับ มาก็ไม่เจอครับ เดี๋ยวจะตบซ้ายนะครับ ตลาดเมืองคำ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  ครับ วันนี้วันพุธนะโอ้ประกอบกิจการค้าตั้งแต่เช้าเลย ขายเลขนะครับ นะฮะสภาพบ้านเรือนนะครับ เปลี่ยนแปลงไม่มากมายนะครับเมืองคำนะครับ บ่งบอกว่ามันมีเงินไหลเข้ามานะครับคน มีความสามารถในการหาเงินนะครับ เมืองคำนี้น่าจะประชากรเยอะอยู่นะ ภาพบ้านเรือนนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะมาสแกนเมืองคำ ให้ชัดๆกว่านี้นะครับ ขึ้น ไปซำเหนือก็ต้องผ่านนะครับลงมาก็เมืองต้องผ่านก็เลยคุ้นเคยกับเมืองคำอยู่นะครับ บ้านตองนะครับผมสับสนกับบ้านนาทองนะครับคนละหมู่บ้านกันนะฮะ บ้านนาทองมันจะมีบ่อน้ำอุ่นนะบ้านตองนี่ไม่ใช่นะครับ เราก็จะเห็นสภาพเฮือนที่มันเปลี่ยนไป น้ำมัน นะฮะก็เป็นเหมือนหมู่หมู่บ้านอื่นๆก็มีเฮือนใหม่ๆเกิดขึ้น นะครับ เมืองคำนี้อยู่ห่างจากน้ำเนินประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับ กึ่งกลางพอดีเลยแหละระหว่างซำเหนือกับเชียงขวางนะครับ น้ำเนินนะ ดังนั้นก็อีกไกลครับ <laughs> โอ้สงสัยวันนี้จะไปนอนน้ำเนินนะครับไม่รีบครับถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ มีมอเตอร์ไซค์นี้ได้เปรียบนะครับ จะเห็นชัดเจนกว่านะครับ ถ่ายบนรถโดยสารถ่ายยากครับบอกเลยนะครับมันโอ้โห สภาพถนนเนาะ จะจอดก็ไม่ได้นะครับจะบอกให้เขาจอดเฮ้ยจอดถ่ายคลิปหน่อยเดี๋ยวเขาด่าเอา <laughs> นี่ครับเพื่อนใหม่ๆเห็นไหมครับ นี่ก็เพิ่งสร้างใหม่เนี่ยกำลังสร้างหลังเริ่มเลยเนี่ย สองชั้น ทางโซนนี้อีกนะครับ จะถ่ายลองช็อตไม่ได้นะครับมันถนนมันไม่ดีบางทีล้มได้ง่ายๆนะครับ มันเป็นตะปุ่มตะป่ำ เป็นขุมนะครับ เห็นไหมครับ เงินเก่าเป็นแบบนี้นะครับเงินใหม่ก็ทางด้านหลังครับ คือจะเรียกว่าคนเมืองคำนี่เป็นเมืองชาวนารวยก็ได้นะครับ ชาวนามีฐานะนะครับคนเมืองคำ นะครับสภาพบ้านเรือน คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าการส่งออกข้าวมันไม่ได้บ่งบอกว่าชาวนานั้น รวยหรือไม่รวยนะครับมีฐานะหรือไม่ฐานะนะครับ บางทีประเทศที่ส่งออกข้าวเยอะ ชาวนาอาจจะหนี้ท่วมหัวก็ได้นะครับ แต่ลาวนี่ส่งออกข้าวน้อยนะครับแต่ชาวนานั้นมีเงินนะฮะ ก็ดูได้เลยเมืองคำนี่เป็นตัวอย่างนะครับ เข้ากล้องแล้วช้างน้อยสองนาง ข้างหน้าก็จะขึ้นภูเขาแล้วนะครับ ตรงซ้ายไปก็จะเป็นถ้ำปิวปิวปิว สาวน้อยกำลังขับรถจักรไปโรงเรียน หมู่บ้านข้างหน้าก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ชัดเจนนะครับเรื่องแบบว่า สภาพบ้านเรือนนี่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ถ้าใครดูคลิปผมจะเห็นว่าเป็นซีรีส์เป็นซีรีส์ยาวเลยนะครับจะเห็นว่า มันก็เป็นแบบนี้ทั้ง ทั่วทั้ง เมืองแปลกเมืองคำนะครับสภาพบ้านเรือนนะแบบนี้แหละครับไปทางหนองแฮดก็เป็นแบบนี้นะครับ เอาความจริงมาให้เห็นนะครับไม่ได้บอกว่าเฮ้ย ดูนะครับแต่โซนนี้เขาจะทำนาแซงด้วยนะครับ ทุ่งนางามงามคิดดูเลยข้าวนาปีก็เหลือเฟือแล้วทำนาแซงด้วยก็โอ้ วิวงามจริงๆเลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายด้วยนะโอ้นี่ดูนะฮะ ดูแค่กอข้าวก็ดูแล้วครับว่ามันขนาดไหนนะครับ ดูนะนะกำลังสร้างเฮือนไหม บ้านบวมหลอง บ้านบวมนะครับ โอ้น้ำใสมากเลย นี่นะครับ บ้านบวมเลาะเงินหลังงามๆ ทุ่งนาฝั่งนี้ก็งามนะครับ แม่นางน้อยมองกล้องใหญ่เลย บรรยากาศดีดีครับ ถ้ำปิวนะครับก็สมัยสงครามเนาะ หนีไปอยู่ในถ้ำนะครับทำอะไรไม่ได้ก็เลยรู้ว่าไปอยู่ในถ้ำก็เลย ไปยิงจรวดใส่นะครับ ลูกพี่ใหญ่นะ ชาวบ้านก็ตายอยู่ในถ้ำนั่นแหละครับถ้ำปิวนะครับ ประเทศผู้ พิทักษ์ประชาธิปไตยผู้ส่งออกประชาธิปไตย <laughs> แต่ในความเป็นจริงก็คือประเทศที่ส่งอาวุธนะครับไปฆ่ากันให้คนฆ่ากันนะครับ โอ้ยอีนางน้อยนี่น่ารักจังเลย บ้านฝ่ายนะครับโรงเรียนมัธยมน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นนะครับ สวยนะเนี่ยอีนางเนี้ย เดี๋ยวเพิ่งจะสร้างภายในสองสามปีทั้งนั้นนะครับเป็นแบบนี้นะครับ โอ้แถวๆนี้มันดูคึกคักจังเลยว่ะ มันมีอะไรนะเนี่ย แล้วก็บ้านเรือนหนาแน่นนะครับ เริ่มหนาแน่นนะครับและเรือนใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือสภาพบ้านเรือนทางโซนนี้นะครับ จบแล้วสิ้นสุดแล้วนะครับ ตบซ้ายก็เป็นถ้ำปลิวนะครับ นะครับคือถ้ำปลิว ตรงไปก็คือ น้ำเนินนะครับแต่ผมไม่ชอบเที่ยวถ้ำนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถานที่ที่มีคนตายเยอะๆเนี่ย ผมไม่นิยมนะครับ สถานบันเทิงจะมาออกกันทางโซนนี้นะครับใครมาเมืองคำอยากจะ เที่ยวก็มาทางนี้นะครับ น้องเมย์นี่เยอะเลยน้องเมย์หนึ่งน้องเมย์สองน้องเมย์สามนะครับ มันต่างกันตรงไหนบ้างวะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ เป็นบ้านพักพนักงานหรือเปล่า ก็โอเคนะครับถ่าย เมืองคำให้ดูนะครับทีนี้ก็จะเดินทางสู่ซำเหนือแล้วนะครับ